สวัสดีนะคะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะคะ วันนี้เราจะมาถักโบแบบง่ายๆกันเลยนะคะ ก็คือลายเดียวจบเลยนะคะ แค่โซ่เลย แต่จะเป็นโบตัวนี้นะคะ ตอนนี้เราสามารถเอาไปทำเป็นยางรัดผมได้นะคะ หรือว่าเอาไปทำเป็นติดกับกิ๊บก็ได้เช่นกันนะคะ มันก็สวยเหมือนกันเนาะ แล้วแต่ใครจะชอบเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ วันนี้สูตรจะมีไหมละมุนนะคะ เหมือนเดิมนะ อุปกรณ์ที่จะต้องเตรียมนะคะ วันนี้ก็จะต้องมีเส้นไหมนะคะ ซึ่งไหมเนี่ยใครจะใช้ไหมอะไรก็ได้เลยนะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นละมุนนะคะ เพราะฉะนั้นไอ้ใช้ไหมที่เรามีอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องไปหาซื้อเพิ่มนะ แล้วก็เข็มถักนะคะ ถ้าสูตรใช้ไหมละมุนสูตรจะใช้เข็มถัก 1.5 มิลนะคะ คือตัวนี้นะคะ แล้วก็กรรไกรนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีเม็ดมุกนิดนึงนะคะ ที่เราจะต้องนำมาตกแต่งชิ้นงานนะ คือใช้มุกนิดหน่อยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ให้ขึ้นนะคะ โซ่ 134 โซ่เลยนะคะ ขึ้นโซ่ธรรมดานะคะ 134 โซ่นะ โอเค134 นะคะ นับไปได้ 134 เลย 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 สูตรไม่นับแล้วนะคะ เดี๋ยวสูตรจะลัดเลยนะคะ ให้ได้ 134 เลยนะ จะได้ไม่ช้านะคะ โอเคนะคะ เมื่อครบ 134 เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็มากลับงานได้เลยนะคะ ก็คือวนกลับเลยนะคะ ให้มาลงในโซ่ช่องที่ เดี๋ยวนะคะ ให้นับกลับหลังมา 7 โซ่นะคะ ให้มาลงในโซ่ที่ 7 เลยนะคะ พันหัวเข็ม 1 ครั้งนะคะ แล้วก็ 1 ลงในโซ่ที่ 7 เลยนะคะ พันหัวเข็มเหมือนถักทีนะคะ แล้วก็ไปตีตัดเลยนะคะ อย่างนี้เลยนะ จะได้ 1 ช่องนะคะ ทีนี้ก็ช่องถัดไปโซ่ 2 นะคะ ให้ลงในนับข้ามไป 2 ช่องโซ่นะคะ ก็คือ 1 2 แล้วก็มาลงในโซ่ช่องที่ 3 นะคะ อย่างนี้นะคะ ทำอย่างนี้ไปให้จบแถวเลยนะคะ 1 2 1 2 เว้น2โซ่นะคะ ลงในโซ่ช่องที่3ทำไปเรื่อยๆนะคะ ทำอย่างนี้ไปจนจบแถวเลยนะคะ อย่างนี้นะคะ ให้จบแถวนะคะ สุรัตเลยนะคะ โอเคนะคะ เมื่อเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้ตลอดแถวแล้วนะ ทีนี้นะคะ เราก็จะมาขึ้นโซ่2นะคะ 1 2 แล้วก็กลับงานนะคะ แล้วก็เดินโซ่2อีกทีหนึ่งนะคะ สำหรับช่องแรกนะคะ แล้วก็ ปักลงไปตรงกับช่องแรกเส้นข้างล่างเลยนะคะ แล้วก็ทีเหมือนเดิมนะคะ อย่างนี้เลยนะ แล้วก็โซ่2นะคะ เสียงดัง อย่างนี้นะคะ โอเค เราจะทำแบบนี้นะคะ ไปจนจบแถวเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ ไปกลับไปกลับนะคะ ทั้งหมดให้ได้6แถวนะคะ ให้ได้ช่องแบบนี้ขึ้นทั้งหมดให้ได้6ช่องนะคะ เดี๋ยวสุจะได้รัดงานนะคะ ไม่งั้นคลิปมันจะยาวมากนะคะ อย่างนี้นะคะ ก็คือไปให้ตลอดนะคะ แล้วก็กลับงานนะคะ แล้วก็ไปกลับไปกลับนะคะ ให้ได้ทั้งหมด6ช่องนะคะ ให้ได้6แถวนะคะ 1 2 3 4 5 6 นับขึ้นอย่างนี้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมา เวลามันครบ6ช่องแล้วนะคะ โอเคนะคะ ตอนนี้สูตรได้ทั้งหมดครบเรียบร้อยแล้วนะคะ 6ช่องนะ ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะได้มาเริ่มทำตัว โบกันนะคะ ก่อนที่สุจะมา พับโบนะคะ เดี๋ยวเราจะมาถักดอกไม้ตัวนี้กัน1ดอกนะคะ ไว้สำหรับตกแต่งก่อนเนาะ สุจะใช้ไหมสีชมพูเดียวกันนะคะ ในการถักดอกไม้เพื่อที่จะตกแต่งตัวหน้าของโบนะคะ ดอกเล็กนี้เราก็จะถักเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็คือโซ่3นะ F2 แล้วก็โซ่3นะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะสำหรับตัวดอกไม้นะ 2 3 จะมีคลิปก่อนหน้าแล้วนะคะ ถ้าใครดูไม่ทันนะ ให้ย้อนหลังคลิปกลับไปดูเลยนะคะ ให้ได้5กลีบนะคะ ตัวดอกไม้เล็กจะมีคลิปอยู่แล้วนะคะ เผื่อว่าใครดูไม่ทันนะ โบตัวนี้ง่ายมากนะคะ แล้วก็ดูแล้วแบบสวยด้วยนะคะ 2F ในแต่ละ1กลีบนะคะ เราจะได้1ดอกเล็กนะ เวลาถักดอกเล็กนะคะ มือเราอย่าให้หนักนะคะ ให้เบาๆเลยนะคะ ดอกมันจะได้สวยไม่หุบนะคะ มันจะได้คลี่ได้ง่ายด้วยนะคะ วิธีการง่ายๆเลย ถ้าเราถักโซ่แน่นไปอย่างเงี้ยค่ะ ดอกมันจะแน่นแล้วทีนี้มันจะไม่บานนะคะ ดัดยังไงก็ไม่ออกนะคะ ถ้าเป็นอย่างนั้นนะ เพราะฉะนั้นให้ตักให้หลวมเอาไว้เลยนะคะ นี่นะ เรียบร้อยแล้วก็ เวลาสูตรถักดอกเล็กสูตรจะไม่มัดเลยนะคะ ก็คือแค่สอดเอาไว้แค่นี้เฉยๆเลยนะคะ เพราะว่ายังไงเดี๋ยวเราก็ต้องเอางานของเราไปติดกาวนะคะ โอเคนะคะ ดอกไม้เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราก็วางไว้เลย ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาเก็บปลายงานกันนิดนึงนะคะ สุจะใช้เข็มในการเก็บตรงนี้นะคะ มันจะได้ดู สวยนะคะ จะได้ไม่ มันดูไม่ออกนะคะ ใครจะใช้เข็มถักก็ได้นะคะ ในการสอดเอาไว้นะ แต่ถ้าใช้เข็มนะคะ มันจะแน่นนะคะ งานจะเรียบ เราจะมองไม่ออกว่า ตรงไหนเป็นรอยซ่อนอะไรประมาณนี้นะคะ เก็บทั้งสองด้านเลยนะคะ หลังจากที่ตัดนะ โอเคนะคะ เมื่อเราได้ชิ้นงานมาเรียบร้อยแล้ว ทีนี้นะคะ เราก็เดี๋ยวมาเริ่มนะคะ ในการที่จะ ทำโบออกมาเลยนะคะ ตรงนี้เราจะต้องใช้เข็มช่วยนะคะ หรือใครจะมัดกับมือก็ได้นะคะ แต่สุจะใช้เข็มนะคะ ในการช่วยเย็บเขาตรงนี้เนาะ นี่นะคะ ผูกปมให้เขานิดนึงนะคะ ทีนี้เราจะต้องมาวางนะคะ ให้มันได้เท่ากันนะ โอเคนะคะ เราก็วางงานของเราลงแบบนี้เลยนะคะ ทีนี้ กลับมาอย่างนี้นะคะ วิธีการง่ายมากๆนะคะ ให้ได้แบบนี้นะคะ ให้สองฝั่งนี้เท่ากันนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวงานมันจะเบี้ยวนะคะ มันก็จะไม่สวยนะ เมื่อเรามองว่ามันเท่ากันแล้วนะคะ จับตรงนี้เลยนะคะ อย่างนี้นะ แล้วก็ ยกชิ้นงานเราทาบขึ้นอย่างนี้นะคะ ต้องมั่นใจว่าเข้ากลางนะคะ ถ้าไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมันจะเบี้ยวเลยนะ ทีนี้ก็เริ่มเย็บนะคะ สุดจะใช้วิธีการแบบสอดนะคะ มันทีนี้เราก็มัดทีหลังอีกทีหนึ่งนะ โอเคนะคะ เมื่อเรียบร้อยแล้วนะคะ สุก็จะมัดเลยนะ ดึงนะคะ โอเค ทีนี้เราก็จะเริ่มมัดงานอย่างนี้นะคะ พลิกกลับมาดูหน้าก็นิดนึง เพราะเดี๋ยวฝั่งนี้จะเป็นฝั่งด้านหน้าของโบนะคะ โอเค เมื่อเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ เราก็จะได้โบหน้าตาแบบนี้นะ สุดตัดเลยนะคะ เรียบร้อย นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ใช้น้องโบหน้าตาออกมาอย่างนี้นะคะ ง่ายนะคะ แล้วก็สวยด้วย เดี๋ยวสุจะติดดอกไม้ตกแต่งตรงนี้เลยนะคะ ไม่ต้องเยอะนะคะ ดอกไม้แค่ดอกเดียวนะคะ ปึ๊ดเข้าไปตรงกลางเลย นี่นะคะ แล้วก็อีกนิดนึง สำหรับใส่ แค่นี้เองนะคะ งานของเราก็จะสวยนะคะ เป็นงั้นว่าเรียบร้อยแล้วนะคะ จะได้น้องโบสวยงามมากมายเลยนะคะ ตัวนี้โบน่าจะเป็นแบบที่3แล้วนะคะ ที่สุได้เริ่มทำมาเนาะ ทีนี้นะคะ ถ้าใครมีกิ๊บนะคะ กิ๊บแบบนี้เป็นกิ๊บเปล่านะคะ หรือว่าเป็นพลาสติกก็ได้แล้วแต่นะคะ เราก็สามารถนำมาติดตรงนี้ได้เลยนะคะ อย่างนี้เลยนะ เพื่อที่จะ ไว้สำหรับติดผมนั่นเองนะคะ อย่างนี้เลยนะคะ ทาบปึ๊บเข้าไปเลยนะคะ ให้เข้ากลางนะ แค่นี้ก็เป็นงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้งานที่สวยมากๆเลยนะคะ นี่นะ ตัวนี้นะคะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้สุก็ต้องฝากเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวสุจะพยายามหานะคะ ชิ้นงานที่ทำออกมาแล้วสามารถขายได้ง่ายนะคะ ให้เพื่อนๆนะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามให้สุด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีนะคะ